ปัจจุบันอนิเมะแนวต่างโลกมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี สาเหตุที่แนวต่างโลกได้รับความนิยมมาก เพราะผู้แต่งจะมีอิสระไม่ยึดติดกับกฎบนโลกปัจจุบัน อีกทั้งยังสามารถปรับรายละเอียดได้ตามต้องการ โดยนำเสนอเรื่องราวของตัวละครที่ได้พลัดหลงไปในดินแดนต่างโลก และออกผจญภัยในโลกใบใหม่ ซึ่งถือเป็นเรื่องสุดเซอร์ไพรส์ที่ทาง ดี ซี Comics ได้มีการนำเหล่าวายร้ายเข้าสู่ดินแดนต่างโลกเช่นกัน โดย Warner Bros. Japan ร่วมกับ Wit Studio ได้ประกาศข่าวใหญ่ในเวที Anime Expo ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ว่าพวกเขาได้มีการนำวายร้ายสุดป่วนจากค่าย ดี ซี Comics ซึ่งก็คือเหล่าอันธพาลจากกลุ่ม Suicide Squad มาดัดแปลงเป็นอนิเมะญี่ปุ่น พร้อมคอนเซปต์ผจญภัยในต่างโลก ซึ่งใช้ชื่อว่า Suicide Squad Isekai ทั้งนี้การผลิตอนิเมะผจญภัยในต่างโลกเรื่องนี้ ได้ทาง Wit Studio เป็นผู้รับผิดชอบ โดยค่ายนี้ถือเป็นสตูดิโอผู้สร้างอนิเมะคุณภาพมากมาย เช่น Attack on Titan ซีซั่นที่ หนึ่งถึงสาม และ Spy X Family พร้อมถูกกำกับโดย โอซาดะ เอริ ผู้กำกับมือทอง อีกทั้งยังมีครีเอเตอร์มากฝีมือ อย่างเทปเป นากาซึกิ ผู้แต่งอนิเมะเรื่อง Re:Zero และเอจิ ยูเมฮาระ ร่วมผลิตอนิเมะในครั้งนี้ และเป็นการการันตีได้เลยว่าผลงานจะต้องสุดยอดมากแน่นอน